วันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายบรรจง โฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะผู้สูงอายุตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพทุกด้านอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งจัดอบรมเพื่อให้ความรู้และเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์เพื่อให้เกิดความสามัคคี ได้มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันเดือนละหนึ่งครั้ง โดยมีนายอานนท์กล้าหาญ วิทยากรจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด และนางสาวกนกพรโคตยัน นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เรื่องแอโรบิกพาเพลิน ณ ห้องประชุมศาสิมหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลสอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด